สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ เครื่องมือที่เรียกว่า Vegetation tool ใน D5 กันนะครับ ในการวางต้นหมากรากไม้ หรือ Object ต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราดึงจาก Asset มาวางทีละตัวแล้วเนี่ยใน D5 จะมีเครื่องมืออีกอันหนึ่ง ที่ใช้ในการวางต้นหมากรากไม้เหล่านี้นะครับ ทีละมากๆนะครับซึ่งเครื่องมือก็จะอยู่ที่ Toolbar ข้างบนเนี่ยนะครับ ชื่อว่า Tool นะครับถ้าเราคลี่มาดูเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องมือในการวางต้นไม้ลงไปเนี่ย นะครับหรือ Object ที่เราเลือกเนี่ยอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน ชนิดที่ 1 คือ brush ก็คือเหมือน paint ลงไปนะครับ แล้วก็มีอีกอันคือ scatter นะครับ scatter ก็คือเลือก object ที่เราต้องการแล้วก็ เท ตัวต้นหมากรากไม้ที่เราเลือกลงไปบน object นั้นนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือ path ก็คือกำหนดเส้นทางแล้วก็วางแนว object ที่เราเลือกเหล่านั้นลงไปในเส้นทาง ที่เรากำหนดนะครับกรณีของ scatter นั้นมันจะมี 2 ตัวนะครับscatter ที่ของเดิมคืออันที่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปนี้ แต่มันจะมีเครื่องมือใหม่คือ scatter ตัวใหม่ของ D5 ผมจะแยกไปพูดในคลิปหน้านะครับ เอาละครับเริ่มเรื่องเลยพอเราเริ่มต้นพออยู่ในซีนที่เราต้องการนะครับเราก็จะเลือกเครื่องมือที่เรียกว่า brush หรือกดตัว B ก็ได้นะครับพอเราเลือก brush เสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางฝั่งasset เนี่ยนะครับเขาก็จะแสดง ตัว object ที่เราอยากจะ paint ลงไปนะฮะ โดยที่เราสามารถจะเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวไหนบ้างนะครับผมจะลองยกตัวอย่างเลือกเป็นต้นหญ้าก่อนแล้วกันนะครับสมมติว่าผมเลือกง่ายๆ อันนี้นะครับ อันนี้ โอเคผมอาจจะเลือกตัวที่ มันเป็น พุ่มไม้ขึ้นมาหน่อยจะได้เห็นไอเดีย นะครับมันจะมี variation ของต้นไม้หน่อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติผมเลือกเสร็จนะครับขั้นตอนถัดไป ให้เรามาดูตรงฝั่งซ้ายนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในขณะที่เรา ตัวนี้เป็น radius นะครับถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปบนจอ เราเลือก radius นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีกรอบ เกิดขึ้นก็คือขนาดของพื้นที่ที่เขาจะ paint ลงไปนะฮะเป็นโดมสีเขียวๆเนี่ยนะครับแล้วก็มี radius ถ้าผมทำใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น density นะครับคือความหนาแน่นเมื่อเราคลิกลงไปทีหนึ่งเนี่ยมันจะใส่ ต้นไม้ที่เราเลือกเหล่านี้นะครับลงไป หนาแน่นแค่ไหนนะครับ ส่วน size ที่เป็นขนาดนะครับมันอาจจะ over scale ของเดิมที่ใส่ลงไปก็ได้ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนลองดู ส่วน random size นะครับ random size หมายความว่าถ้าเราตั้งตัวนี้ให้มันมีค่ามากเนี่ยหมายความว่าในการ paint ลงไปนั้นเนี่ยตัว object ต่างๆ มันจะมี scale ที่แตกต่างกันทำให้เกิด variation ที่น่าสนใจ ผมลองตั้งสูงไว้นิดนึงนะครับ ส่วน align to terrain เนี่ยหมายความว่าตัวต้นไม้หรือ object เหล่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ในทิศทาง normal ของ surface ต่างๆ ที่เราทำผมทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้พอผมเลือกเสร็จนะครับ ผมเลื่อนเมาส์มาเป็นสัญลักษณ์ของ รูปโดมอันนี้นะผมจะใช้ไซส์ประมาณแค่นี้ทดลองดูก่อนนะ ผมกดเมาส์แล้วก็เลื่อนเมาส์ไป นะครับ นี่จะเห็นว่าเนื่องจากว่าใน Object เนี่ยผมเลือกต้นไม้ไว้ด้วยนะครับเขาก็จะ paint ต้นไม้เหล่านี้ลงไปด้วย นะครับ แต่สมมติ ถ้าผมจะเลิก ผมก็กด escape นะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบ แต่ Object เหล่านี้มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ผมจะคลิกตัวนี้แล้วผม ตัว scatter มันจะอยู่ที่นี่ ดูที่ inspector นะ จะเห็นว่ามี brush history อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะลบมันทิ้งแล้วกันนะครับ โดยการที่ผมคลิกขวานะครับ แล้วผมจะ delete ทิ้ง หมายความว่าผม delete เฉพาะตัว brush ที่เทลงไปนะครับ แต่เนี่ยละเนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมอาจจะเผลอเลือกต้นไม้ขนาดใหญ่ไปนะครับ ผมจะดูนิดนึงเพื่อจะเอาต้นไม้ออก ต้นไม้นี่ผมจะออกนิดนึงก่อน ผมไม่อยากได้ต้นไม้ใหญ่ ผมจะลองทดลองง่ายๆก่อนประมาณนี้ นี่ผมก็เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ชุดที่เราเลือก พอเราเลือกเสร็จ ผมจะลองดู ผมลด radius ตรงนิดนึงนะครับ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ paint ไปประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วผมคลิกที่ตัว Object ตัวนี้นะครับ มี brush history อยู่ ผมจะ delete ทิ้งไปก่อน ลองใหม่นะครับ เสร็จแล้วผมไปที่ brush อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมจะลด scale ลงนิดหนึ่ง size ใหญ่ไปหน่อยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมลองดูนะครับ paint ไป อันนี้คือ paint นะครับ ก็จะวางไว้ ผมอาจจะแต่งรายละเอียดนิดหน่อย โดยการให้ brush มันเล็กลง เส้นบริเวณขอบตรงนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยน size ของ brush ให้เล็กลงนะครับ แล้วผมอาจจะ paint ไปแถวๆนี้ นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ลักษณะที่เราวาง object ลงไปนะครับ ทีนี้หลังจากเราวาง object ไป ผมกด escape เพื่อจบ การเขียนนะครับ ถ้าเราอยากจะ edit ล่ะนะครับ เราสามารถจะคลิกไปที่ตัว vegetation ที่เราวางไปนะครับ เสร็จแล้วมาที่ brush เนี่ย ที่ inspector เนี่ยมี brush นะครับ แล้วผมก็สามารถจะเลือกตรง ตัว apply to eraser นะครับ อันนี้หมายความว่าผมจะลบมัน แต่ถ้าตรงนี้ผมเลือกมันจะกลายเป็นโดมสีแดงนะครับ สมมติผมจะลบแถวนี้ออกนะครับ นิดหนึ่ง นะฮะ ผมลด radius ลงมานิดหนึ่ง แล้วผมจะลบแถวๆนี้ออกนะกลางๆเนี่ยนะผมสามารถจะคลิกลากไป นะฮะให้เป็นทางเดินอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ edit ได้นะครับ หรือเราอาจจะ delete บางอัน เช่นแถวๆนี้ผมอยากแต่งนิดหน่อย นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่เราก็ปรับ หรือผมอาจจะเพิ่ม นะครับ escape เสร็จ คราวนี้ผมจะเพิ่มไปใหม่นะครับ ก็คือตัวเดิมเนี่ยนะครับ แล้วผมจะ add เข้าไป เหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าผมทำ radius เล็กๆ ไปแต่ง detailing นิดหน่อย สมมติแถวแถวขอบนี่นะครับ ผมจะแต่งนิดนึง ประมาณตรงนี้ก็ได้นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะใช้ลักษณะที่เป็น brush paint นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกัน ครับ ผมจะคลิกเลือกตัวนี้นะครับ คลิกขวา delete ทิ้งไป คราวนี้ผมจะใช้ tool อีกอัน ก็คือการใช้ brush ที่เป็น scatter นะครับ scatter นะ เราก็เลือก scatter เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเครื่องมือที่เลือกอยู่ ผมจะลองใส่ต้นไม้เพิ่มไปนิดหน่อย เอาต้นไม้ไม่ใหญ่แล้วกันนะครับ ประมาณต้นนี้แล้วกัน ผมเลือกมา แล้วก็ เอา ต้นไม้นี้อีกสักนิดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมเอาต้นหญ้าออกนิดนึง นะครับ เพื่อให้มี room เหลือ ผมเลือกได้6ชนิดนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีต้นไม้นะครับ มีหญ้า คราวนี้ ถ้าเกิดผม กด paint ตอนนี้เผอิญผมมี surface เดียวนะครับ เวลาเราคลิกลงไปเนี่ย มันจะเทลงไปทั้งพื้นที่นะครับ ผมจะลองดูนะฮะ ผมคลิกลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะทำทั้งหมดนะครับ ถ้าเราสังเกตดูตอนนี้มันจะทำหมดเลยนะครับ เอาโมเดลใส่รวมกระทั่งแม้กระทั่งในน้ำนะครับ เนื่องจากว่า Surface ผมไม่ได้แยก นะครับ ในความเป็นจริงแล้วถ้า Surface ผมแยกซะหน่อยเนี่ย ผมก็สามารถจะไม่ให้ต้นไม้มาอยู่ในน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราอาจจะใช้วิธีใน SketchUp อ่ะเราก็ใช้วิธีตัดเส้น ตรงบริเวณขอบ ของน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้มันแยก Surface กัน แล้วก็เท Material ต่างกันนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งเข้ามาใน D5 พื้นที่ 2 อันเนี่ย มันก็จะเป็นคนละชิ้นที่เราสามารถจะ scatter วางไปในพื้นที่นี้ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกตัว scatter นี้นะครับ แล้วผมจะ ลบออกนิดหน่อย delete เหมือนกัน เอาละอันนี้ก็คือกรณีที่มันเป็น scatter ลงไปบนพื้นที่นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็น part นะครับ เราก็ลองเลือกดูนะครับ tool นะครับ part part ในที่นี้เหมือนกันนะครับ ผมมี object ที่เลือกอยู่นะครับ ผมก็จะเลือก object ตอนนี้ผมเลือก สมมติผมเลือกแค่ประมาณต้นหญ้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ต้นหญ้าใหญ่ ๆ นิดหน่อย มีพุ่มไม้ประกอบนิดหน่อย โอเค สมมติผมเลือกประมาณนี้ เสร็จแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราสามารถจะคลิกไปบนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราคลิกไปบนพื้นที่ เมื่อผมคลิกนะครับ แล้วผมก็เลื่อนเมาส์ไป จะสังเกตดูว่ามันจะมีความพยายามที่จะเท boundary ตรงนี้ลงไปนะครับ ผมคลิกไป ผมคลิกไป คลิก โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกด enter ทีนี้สิ่งที่ทำก็คือพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดนะครับ ข้อมูลต่างๆ เช่น สมมติว่า number ตอนนี้มัน 5 นะครับ ก็คือมี 5 ต้นนะฮะ แน่นอนคงไม่พอหรอก เราก็จะเพิ่มไปนะครับ นี่ก็เพิ่มไป เหมือนเดิมนะฮะ direction ผมให้มัน random direction หน่อยเพื่อให้ต้นไม้มันมี variation ในการปรับนะครับผม random spacing หน่อยให้มันใกล้ไกลต่างกันนิดหน่อยนะครับ size นะครับ random offset ผมให้มันขยับต่างกันนิดหน่อยเห็นไหมฮะให้มันมี variation จากแนว path ไปบ้างนะครับ size ตัวนี้เป็น random size นะครับ ตอนนี้ size เป็น 1 ผมจะลองขยับขนาดดูเห็นไหม size เป็นโตขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ผมต้องการให้มันมี random ผมก็เพิ่ม random size เข้าไป จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีต้นใหญ่ต้นเล็กเกิดขึ้นบนพื้นที่นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการที่เราทำบน path ใน release ปัจจุบันที่ผมทดสอบอยู่เนี่ยนะครับ มันยังมีสีของแนว path เกิดขึ้นนะครับแต่ผมพบว่าเวลา render แล้วมันก็ไม่มีไอ้ layer เหล่านี้แล้วนะครับ ผมจะลองทดลองดูนิดหนึ่งครับผมจะปรับ exposure นิดนึง เสร็จแล้วผมจะลอง render รูปนี้ดู รูปนี้นะครับ ตอนนี้เรามีเห็นไฮไลท์ของแนว path นะครับผมจะลอง render รูปนี้แหละ มานี้นะครับ แล้วผมลอง render ดูที่ 2K แล้วกัน เพื่อไม่ให้ใหญ่จนเกินไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เอา 1K ก่อนแล้วกันเพื่อเร็วดีนะครับ ผมจะ render ดูนิดหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เซฟไปในลองดูเซฟ yes โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดภาพนี้ดูเทียบกัน ภาพนี้นะครับ สังเกตว่ามันก็ไม่มีแล้วนะฮะ มันก็ไม่มีลักษณะที่เป็นแนวที่มันเป็นเรื่อยๆของแนว path นะครับ เวลา render มันจะไม่เป็นนะครับ แต่ว่าที่อยู่บนจอเนี่ยมันยังมีลักษณะที่มันเป็นเงาของแนว path นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นที่กราฟิกบอร์ดผมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราก็สามารถจะใส่ลักษณะต่างๆของต้นไม้ลงไปบน D5 ได้นะครับ ในคลิปหน้าเราก็จะพูดถึงเรื่องของ scatter ตัวใหม่ ที่มีอยู่ใน D5 กันว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ